สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดู Honda City 1.5 V Plus พี่ สภาพสุดยอด ผมบอกให้เลยคันเนี้ยชั่วโมงเนี้ยไม่แพ้ใครแน่นอน ครับมาชมพร้อมมาเลยนะฮะ คันนี้เป็น Honda City นะพี่นะ 1.5 V Plus ครับพี่ ปี 17 ครับพี่ ของแต่งครบครบสเกิร์ตครบครบของแต่งรอบคันพี่ดูเลย มีคิ้วมีอะไรทุกอย่างฮะ สภาพดีมาก ๆ เลยปี 17 นะฮะ กล้วยบอกเลย ปีนี้ราคานี้ ตอนนี้เบสคาร์ไม่แพ้ใครครับพี่ ถูกลงเกือบ 300,000นะพี่นะ ปี 17 นะพี่นะ ถูกลงเกือบ 300,000พี่ดูเลยจำเลขทะเบียนไว้เลยนะพี่ดูเลย ดูเลขทะเบียนไว้เลย 7215 คันนี้พี่ เลขไมล์น้อยมากหลักหมื่นโลจำไว้เลยพี่ดูเลย search เลยเบสคาร์7215ฮะ Honda City จำไว้เลยพี่นะ ของแต่งครบครบสวยๆ ผมบอกเลยคันนี้ราคาไม่แพ้ใคร คุณภาพไม่แพ้ใครแน่นอนคันนี้ฮะชั่วโมงนี้ที่สุดแล้ว ดูเลยพี่ เดี๋ยวพาไปดูข้างในยิ่งกว่านี้ฮะ ครับผมมาดูกันเลยฮะ สภาพสุดยอดมากเลยฮะคันนี้ option ครบครบๆราคาโปรโมชั่นดูเลยฮะน้องกุ้ยให้ดูเลยเป็นไงฮะ สภาพเป็นไงฮะ ราคาโปรโมชั่น ตัวนี้เป็นตัว V Plus ปี 17 นะฮะ search ดูใน Google ได้เลย สภาพแบบนี้ราคาแบบนี้ ถ้าแพงกว่ามาว่าน้องกล้วยได้เลยนะฮะ สภาพแบบนี้ปีนี้เลขไมล์นี้ฮะ search เลย สภาพแบบนี้ราคานี้ปีนี้ ดูเลยฮะ ที่ไหนสู้ได้เอาเลย เอาเลยฮะ ดูเลยฮะ ดูสภาพฮะ ดูเลย เป็นไงฮะ option ครบครบๆสภาพดีมาก ๆ เลย จะว่า 99%ก็น่าจะได้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่การตลาดนะฮะ เรื่องจริง ดูเลย เป็นไงพี่ สภาพสมบูรณ์มาก ๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์นะพี่นะ เราไปดูเครื่องยนต์กัน ครับผมมาดูแล้วพี่ คันนี้เลขไมล์แค่30,000โลนะพี่นะ30,000โลพี่ดูไม่ผิด30,000โลพี่ ผมบอกเลย30,000โลเครื่องยนต์นี่ก็ป้ายแดงนะฮะ มาดูฮะ ดูเครื่องยนต์เลย เงียบมากนิ่งมากเอ๊ะไฮบริดหรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ ตัวนี้เป็นตัว V Plus ธรรมดา iVTEC ฮะ 1.5 iVTEC ของ Honda ดูเลยพี่ 30,000โลผมไม่ต้องดึงโชว์ก็ได้นะ ผมบอกให้เลยเครื่องยนต์ไม่ได้ใช้เลยจริงๆฮะ เป็นไงพี่ ราคาแบบนี้ผมพูดเลย ราคาแบบนี้สภาพนี้ผมว่าตอนนี้เบสคาร์ไม่แพ้ใครพี่ สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะรถมือสองสภาพป้ายแดงพี่พูดตามสภาพนะ เหมือนคันนี้ป้ายแดงก็บอกว่าป้ายแดงนะพี่ไม่ได้โม้ไม่ได้การตลาดนะกล้วยบอกเลย คันนี้นะ ชั่วโมงนี้ สภาพดีที่สุด ไมล์น้อยที่สุด ราคาดีที่สุด อันนี้ไม่ใช่โกหกไม่การตลาดฮะคือเรื่องจริงฮะเบสคาร์ออโต้บอกเลยไม่มีการตลาดคันไหนใหม่ก็บอกใหม่คันไหนดีก็บอกดีฮะพูดตามความจริงตามความซื่อสัตย์ครับ เรามีทีมช่างทีมชงดูแลบริการทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบ จนไปถึงเรื่องธนาคารจนถึงคุณพี่รับรถบอกให้เลยดูแลอย่างดีฮะบอกเลยครับ ทุกวันนี้มีโปรด้วยว่าถ้าบอกต่อแนะนำไม่ว่าอยู่ไหนของประเทศไทยบอกเลยนะ จองจัดจบรับเงินเลยครับ 5,000 ถึง 10,000 บาท ง่ายๆฮะ เพราะเราอยากแจกกล้วยเบสท์คาร์ออโต้สวัสดีครับ